Apple Store เตรียมจัดพื้นที่ใหม่สัปดาห์หน้า แต่คาดเป็นสินค้าแคมเปญ Black Unity สรุปฟีเจอร์ใหม่ใน iOS แปดจุดสาม ก่อนเวอร์ชันเต็มจะปล่อยออกมา ฟีเจอร์ เจ็ด ประการกำลังจะมาในช่วงปลายปีนี้บน iPhone 17 Pro สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple Store เตรียมจัดพื้นที่ใหม่สัปดาห์หน้า แต่คาดเป็นสินค้าแคมเปญ Black Unity จดหมายข่าวประจำสัปดาห์ Power On ของ Mark Gurman แห่ง Bloomberg คนเดิม คราวนี้เขาพูดถึงสินค้าใหม่ แต่ยังไม่มีประเด็นสำคัญ AirPods ติดกล้องและอุปกรณ์ HomePod มีหน้าจอ ซึ่ง Apple ยังคงแผนการผลิตและเปิดตัวตามเดิม ข้อมูลใหม่ของเกอร์แมนในครั้งนี้เป็นเรื่องร้านค้า Apple Store เขาบอกว่าที่ร้านเตรียมติดตั้งปรับปรุงพื้นที่ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพื่อรองรับแคมเปญหรือสินค้าใหม่ อย่างไรก็ตามอาจไม่ต้องหวังเป็นสินค้าใหม่ขนาดนั้น เพราะคาดว่าในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า Apple น่าจะออกอัปเดต iOS แปดจุดสาม ซึ่งในเวอร์ชันนี้ Apple มีแคมเปญสนับสนุน Black Unity องค์กรที่มอบโอกาสให้คนสีผิวทั่วโลก Apple จึงน่าจะออกสินค้าเกี่ยวข้องเช่น เคสโทรศัพท์ สาย Apple Watch เป็นต้น แต่หากจะลุ้นสินค้าใหม่ Apple ที่อาจเป็นไปได้คือ MacBook Air รุ่นชิป เอ็ม สี่ และหูฟัง Powerbeats Pro สอง ที่มา Bloomberg สรุปฟีเจอร์ใหม่ใน iOS แปดจุดสาม ก่อนเวอร์ชันเต็มจะปล่อยออกมา Apple กำลังอยู่ในช่วงทดสอบซอฟต์แวร์ iOS แปดจุดสาม เวอร์ชันเบต้า ซึ่งคาดว่าเวอร์ชันเต็มจะพร้อมให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดต โดยมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ดังต่อไปนี้ การเปลี่ยนแปลงในฟีเจอร์สรุปการแจ้งเตือน ตั้งแต่ iOS แปดจุดสาม เป็นต้นไป ฟีเจอร์สรุปการแจ้งเตือนของ Apple Intelligence จะมีข้อความเป็นตัวเอียง ทำให้ข้อความโดดเด่นเมื่อเทียบกับการแจ้งเตือนทั่วไป และช่วยให้ผู้ใช้งานจัดการการตั้งค่าสำหรับสรุปการแจ้งเตือนจากหน้าจอล็อกได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ Apple ยังสัญญาว่าจะมีการปรับปรุงการแจ้งเตือนในอนาคต เมื่อมีการอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ อัปเกรดฟีเจอร์ Visual Intelligence ฟีเจอร์ Visual Intelligence ถูกปล่อยออกมาพร้อม iOS แปดจุดสอง ช่วยให้ผู้ใช้งาน iPhone 16 Series ระบุและให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัตถุและสถานที่ได้อย่างรวดเร็ว เพียงเปิดกล้องแล้วเล็งไปที่สิ่งนั้น และล่าสุดมีการเพิ่มความสามารถใหม่ๆให้กับ Visual Intelligence หลังจากอัปเดตเป็น iOS แปดจุดสาม iOS แปดจุดสาม มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ ให้กับ Visual Intelligence ช่วยให้ผู้ใช้งานเพิ่มกิจกรรมลงในปฏิทิน ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการเพิ่มวันแสดงคอนเสิร์ตลงในปฏิทิน ให้เล็งกล้องไปที่โปสเตอร์ที่ระบุวันที่ไว้ จากนั้นแตะที่วันที่เมื่อฟีเจอร์ปรากฏขึ้นในอินเทอร์เฟซ Visual Intelligence นอกจากนี้ Visual Intelligence ใน iOS แปดจุดสาม ยังปรับปรุงแอป Photo เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกกับพืช สัตว์ และแมลงได้ เมื่อเลือกดูข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เฟซการแก้ไข แต่ Camera Control จะแสดงรายละเอียดนี้แบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ Visual Intelligence เป็นส่วนหนึ่งของ Apple Intelligence ที่มีเฉพาะรุ่น iPhone 16 Series เท่านั้น โดยสามารถเปิดใช้งานได้โดยกดปุ่ม Camera Control ค้างไว้ ปรับปรุงแอป Calculator แอป Calculator ใน iOS แปดจุดสาม สามารถทำซ้ำการคำนวณทางคณิตศาสตร์ครั้งสุดท้ายได้ง่ายๆ เพียงแตะเครื่องหมายเท่ากับเป็นสองครั้ง ซึ่งมีประโยชน์สำหรับการคำนวณเบี้ยทบต้น หรือการคำนวณซ้ำอื่นๆ Black Unity ในโค้ดของ ที วี โอ เอส แปดจุดสาม เวอร์ชัน อาร์ ซี Release Candidate สำหรับ Apple ที วี มีการอ้างอิง Unity ยี่สิบห้า จึงเป็นไปได้ที่ Apple จะมีการเปิดตัวแคมเปญ Black Unity ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แคมเปญ Black Unity จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวัฒนธรรมและชุมชนชาวผิวดำ โดยมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในคอลเลคชัน Black Unity ซึ่งปกติจะเป็นสาย Apple Watch และหน้าปัดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษตามสีของธงชาติแพนอเมริกัน นอกจากนี้ iOS แปดจุดสาม ยังมีการแก้ไขข้อบกพร่องที่เกี่ยวข้องกับ Siri และ Apple Music รวมถึงเพิ่มการรองรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในแอป Home แต่ดูเหมือนว่าฟังก์ชันนี้จะยังไม่เปิดใช้งานจนกว่าจะปล่อย iOS แปดจุดสี่ ออกมา ที่มา MacRumors ฟีเจอร์ เจ็ด ประการกำลังจะมาในช่วงปลายปีนี้บน iPhone 17 Pro ปีนี้ iPhone จะเป็นปีของวงการ โดยมี iPhone เอส อี สี่ รุ่นใหม่ที่น่าสนใจเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิ และ iPhone 17 Air รุ่นบางเฉียบเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่แล้วรุ่นเรือธง Pro ของ Apple ล่ะ ต่อไปนี้คือ เจ็ด ฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาพร้อมกับ iPhone 17 Pro และ Pro Max ในเดือนกันยายนนี้ กล้องหน้า ยี่สิบสี่ เอ็ม พี กล้องของ iPhone ดีขึ้นทุกปี แต่การปรับปรุงครั้งใหญ่ของ Apple มักจะเน้นไปที่กล้องด้านหลัง อย่างไรก็ตาม ด้วย iPhone 17 รุ่นเต็ม Apple จะอัปเกรดกล้องหน้าจากเซ็นเซอร์ สิบสอง เอ็ม พี เป็น ยี่สิบสี่ เอ็ม พี ใหม่ ซึ่งควรจะทำให้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ถึงเวลาแล้วที่กล้องเซลฟี่จะต้องมีคุณภาพใกล้เคียงกับกล้องด้านหลังของ iPhone มากขึ้น ชิป เอ สิบเก้า Pro Apple จะอัปเกรด iPhone รุ่นใหม่ด้วยชิป A Series รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงอีกครั้ง ซึ่งในปีนี้จะเป็นชิป เอ สิบเก้า Pro ชิปซิลิคอนที่ดีที่สุดของ Apple จะสงวนไว้สำหรับ iPhone 17 Pro และ Pro Max เท่านั้น แม้ว่ารุ่น สิบเจ็ด Air ใหม่จะคาดว่าจะได้รับความนิยมจากผู้ใช้ Pro จำนวนมาก แต่จะใช้ชิป เอ สิบเก้า มาตรฐานเช่นเดียวกับ iPhone 17 รุ่นพื้นฐาน แรม สิบสอง จิกะไบต์ มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน iPhone การถือกำเนิดของ ai ทำให้แรมในอุปกรณ์ Apple มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น ผู้ใช้ iPhone 15 ย่อมรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครๆ เนื่องจากข้อจำกัดของแรมทำให้อุปกรณ์ไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Apple Intelligence ได้ Apple วางแผนจะให้รุ่น สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max มีแรมมากถึง สิบสอง จิกะไบต์ ซึ่งถือเป็นแรมสูงสุดเท่าที่เคยมีมาใน iPhone ถือเป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแรม แปด จิกะไบต์ ของ iPhone 16 Pro ซึ่งยังคงเป็นแรมมาตรฐานของ iPhone 17 และ สิบเจ็ด Air อยู่ ชิป Wi-Fi และ Bluetooth ของ Apple Apple พยายามพัฒนาโมเด็มของตนเองมาหลายปีแล้ว หนึ่งตัวสำหรับ ห้าจี และอีกตัวสำหรับ Wi-Fi ตอนนี้โปรเจกต์ทั้งสองกำลังใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ คาดว่า iPhone 17 Pro และ Pro Max จะใช้ชิป Wi-Fi และ Bluetooth แบบใหม่ของ Apple และอาจรวมถึงชิปรุ่นอื่นๆด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เฉพาะ iPhone 17 Air เท่านั้นที่จะได้รับโมเด็ม ห้าจี ของ Apple ส่วนรุ่น Pro จะยังคงใช้โมเด็มขั้นสูงของ Qualcomm ต่อไปอีกหนึ่งปี ส่วนนูนของกล้องแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ใหญ่ขึ้น เช่นเดียวกับที่ Apple ทำกับรุ่น สิบหก Pro ของปีนี้ บริษัทพร้อมจะเพิ่มรุ่น Pro ให้เป็น สอง เท่า โดยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการใช้กล้องโดยเฉพาะ มีรายงานว่า iPhone 17 Pro และ Pro Max จะมีกล้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งคาดว่าจะทำให้มีข้อดีใหม่ๆบางอย่างเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าส่วนบนของรุ่น Pro อาจมีดีไซน์อลูมิเนียมเต็มความกว้าง แต่ครึ่งล่างจะยังคงใช้กระจกด้านหลังมาตรฐานสำหรับการชาร์จแบบไร้สาย โครงสร้างแบบใหม่ด้วยอลูมิเนียม นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ iPhone 17 Pro และ Pro Max จะได้รับการออกแบบกรอบใหม่ โดยมีอลูมิเนียมมาแทนที่ไทเทเนียม Apple เพิ่งเปิดตัวไทเทเนียมให้กับรุ่น Pro ของ iPhone ปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นการเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เราคงต้องรอฟังเหตุผลของ Apple เกี่ยวกับการเปลี่ยนมาใช้วัสดุนี้ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนด้วยห้องระเหย ในที่สุดกลุ่มผลิตภัณฑ์ทั้งหมดคาดว่าจะได้รับการระบายความร้อนที่ดีขึ้น โดย iPhone 17 Pro Max จะมาพร้อมช่องระบายความร้อนแบบไอน้ำและแผ่นกาไฟโดยเฉพาะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนถึงความสำคัญของ Apple Intelligence ต่ออนาคตของ iPhone ai ไม่เพียงแต่ต้องการชิปที่ทรงพลังกว่าและแรมที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ต้องการมีระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นเพื่อรักษาประสิทธิภาพสูงสุดด้วย สรุปคุณสมบัติของ iPhone 17 Pro รายชื่อฟีเจอร์ของ iPhone 17 Pro นี้ ย้ำความเชื่อของฉันว่าการตัดสินใจซื้อในปีนี้จะยากกว่าที่เคย iPhone 17 Air ที่บางเฉียบอาจดูน่าสนใจมาก แต่ผู้ใช้ Pro อาจต้องเสียสละหลายอย่างเพื่อเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ ที่มาใน ทู ไฟว์ Max และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ